เรียนเชิญที่หน้าพระเอวครับผม ผู้ชายคนนี้มันช่วยไม่เอา แต่รักสดใสแต่มีหัวใจไม่กินเดียวเอางานเราไม่มีทนทุกที่คนเดียวเอาละคืนนี้มีเศษตุ้มเล็กเป็นแม่ชีเดียว
ก็จบไปแล้วมันก็เริ่มมันแหลกแต่ มันบอกยังไม่แพ้ละเลยต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มาคงไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นเนื้อแล้ว
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนะอีเมลอนเมลอนอย่าซ่า
ต้องเก็บมือสิวะ
ไปไป
อ๋อยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็รักยังใจเพื่อนเพื่อนบ้างไหมอีเมชีหยุดไม่ได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว
อ่ะฮะ
โอ้ยเมาแล้วก็พันหูอะไรอยู่ที่ไม่รู้เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวรักหู
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวชุดนี้เป็นสี่คูณสี่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจัดส่งลูกค้ากันนะครับผมแต่ว่ามีความพิเศษยังไง นะครับผม นะครับผมจัดส่งลูกค้าแต่ว่ามีการอัปเดตนะครับผมจะไล่เรียงก่อนตัวนี้เป็นเบสสิบแปดนิ้วนะครับ โครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวเต็มนะครับ ตู้ไม้อัดแท้นะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับผม จะเป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มนะครับผมและตู้กลางก็จะเป็นทรง พี เอส นะครับมีฟิลเตอร์นะครับตะแกรงปั๊มนะดอกแหลมล็อกกลางห้าร้อยวัตต์แหลมจรวดแล้วก็มี network นะครับสำหรับตู้เบสกับตู้กลางนะเป็นสี่คูณสี่นะครับผมก็อ่ามาดูชุดเครื่องปรุงว่าได้อะไรไปบ้างตัวนี้เป็น mix นะซาวเบส หก เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม จี พี นะครับหกช่องใหม่นะครับหนึ่งช่องเปิดเพลงนะครับ บลูทูธ ยู เอส บี ได้เอฟเฟกต์แท้นะครับสำหรับซาวเบสตัวนี้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ได้อะไรไปบ้างครับสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟ วี ไอ พี สิบ นะตัวปลั๊กไฟอย่างดีนะครับสีส้มนะครับผมแล้วก็ไมค์ลอยเป็นตอง สาม ดี นะมาตรฐานเครื่องไฟดนตรีนะครับผมแล้วก็ cross สองทางหนึ่งตัว power ชุดนี้นะครับใช้คำว่า สี่คูณสี่ ในระบบเริ่มต้นแล้วกันนะครับก็จะเป็น สองพัน วัตต์นะครับขับเบสข้างละสองนะครับ สองพัน วัตต์เนาะ หรือใครจะอัพเป็น สองพันสี่ร้อย สามพัน นะครับแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ขับกลางข้างละสองนะครับ rack ไม้หนึ่งใบ นะครับผม rack ไม้หนึ่งใบ ก็ได้ rack ไม้หนึ่งใบนะครับสายลำโพงนะครับจะเป็น Speakon นะครับ วี ซี ที ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ให้ไปยี่สิบเมตรนะครับสายนะครับ Speakon นะครับจะมีสายยาวทั้งหมดสี่เส้นนะครับก็ต่อออกมาพ่วงกันนะครับ เข้ากลางตู้แรกแล้วก็พ่วงไปกลางตู้ที่สองนะครับแบบนี้นะครับเบสเข้าไปตู้แรกแล้วก็พ่วงที่สองเราจะแยกด้วยนะครับว่าน้ำเงินเป็นเบสนะครับแดงเป็นกลางนะครับสาย วี ซี ที ของเราวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าชุดนี้ลูกค้าไม่ได้เอาชุดนี้อ่ายังไม่ได้บอกงบเลยใช่ไหมครับชุดนี้นะครับสี่คูณสี่แบบออกงานรับงานนะครับแบบงานมาตรฐานนะครับเครื่องไฟดนตรีนะครับชุดนี้ แปดหมื่น บาทนะครับถ้าใครอยากมีสี่คูณสี่เนาะมีเงินไว้สัก แปดหมื่น บาทหรือใครจะเอาสองคูณสองก่อนนะครับก็ลดตู้ลงไป นะลดตู้ลงไปลดตู้ไปอีก สองหมื่น กว่าบาทอาจจะอยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทเนาะถ้าสำหรับใครจะเอาเครื่องปรุงแบบนี้นะ แบบนี้เลยแล้วก็ตู้แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับก็จะอยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ถ้าสี่คูณสี่ก็จะจบแบบนี้แต่ลูกค้าที่จะไปส่งวันนี้ ไม่ได้จบแบบนี้นะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะตัดมาดูว่า ลูกค้า อัพอะไรไปบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ลูกค้ามีงบให้เกือบเกือบแสนนะครับสำหรับสี่คูณสี่เนาะว่าเราจะอัพอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาตามชมนะอันนี้เป็น แปดหมื่น ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามชมว่าอัพไปแล้วจบเท่าไหร่แล้วอัพอะไรบ้างนะครับผมก็อย่าง step นี้ถามว่าได้เลยไหมได้เลยนะครับ สองคูณสองก็ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ชุดนี้จะเป็นสี่คูณสี่เนาะก็จะอยู่ แปดหมื่น บาทถ้วนนะครับนี่ครับจุ๊บอินเตอร์ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดนี้นะครับผมก็เสียงเบสคงหล่อเสียงกลางยังไม่คงหล่อนะเดี๋ยวมาตามชมชุดหลังอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงของชุดนี้ก่อน ฟังเสียงของชุดนี้ก่อนอ่ะฟังเสียงไมค์ก่อนนะครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ นะครับผม เช็ค two ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมก็นี้เสียงไมค์ของชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าอีกชุดหนึ่งมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็
เอฟเฟกต์อ่ะเดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์
two two
ใส่เอฟเฟกต์ให้หวานๆนะเวลาร้องเพลง
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า two two one one ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะผมสำหรับชุดนี้ แปดหมื่น บาทเดี๋ยวมาตามชมว่า อัพแล้ว อัพอะไรบ้างนะลูกค้าบางคนอัพ อี คิว บางคนอัพ power บางคนอัพดอกบางคนอัพ mix บางคนอัพ rack นะเดี๋ยวมาตามชมว่าจะอัพอะไรอ้าววันนี้คลิป แปดหมื่น จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปตามลังท้ายคลิปต่อกันเลยจ้า
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบมาโหดมาโชมาข้างแท้น้องอายสั่งบอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสั่งบอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไทยแท้น้อง เอาไปไป บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวก็จาง เรียวแรงเขารักไม่ลงคอยนะอาบาดเวียวใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ชาติโชตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเป็นแถวมาจากใจอาจารย์ดูออกไปที่พัทยาบ้านผม
ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าอัพอะไรไปบ้างอ้าวมาชมนะจากชุด แปดหมื่น นะครับผมเป็น rack ตัวนี้นะครับ นะจากเซตนี้นะครับ แปดหมื่น นะจะได้ power ชุดนี้นะครับใน rack นี้นะครับผม นี่ครับอันดับแรกเลยที่อัพนะครับเอามองใกล้ๆก่อน mix นะครับจากสิบ หกช่องนะครับของชุด แปดหมื่น เนาะเราอัพเป็น สิบสอง channel นะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ว่าช่องช่องมันเยอะขึ้นนะครับจากหกเป็นสิบสองนะที่เราอัพหนึ่งอย่างนะครับผม ปลั๊กไฟเหมือนเดิมไมค์ลอยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเสียงเอฟเฟกต์นะครับเสียงไมค์จะเหมือนเดิมเพราะยังไม่ได้อัพไมค์นะครับก็มันใช้ได้ในมาตรฐานอยู่แล้วขอตัวเดิมนะครับเหมือนเดิม อย่างที่สองอัพนะครับจาก power กลางนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็น หนึ่งพันหกร้อย เออ นะครับผมแล้วก็ power base สองพัน เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับอันนี้อัพไปสามอย่างแล้วเนาะอัพอัพ mix อัพ power bass power กลางแล้วก็อัพ rack นะครับจาก rack ไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับเป็น rack ไม้ไม่มีฝาปิดไม่มีอะไรอัพเป็น rack compact มีเนียมนะมีฝาปิด นี่นะครับที่ลูกค้าอัพเนาะแล้วอีกอย่างลูกค้าอัพจากตู้เสียงกลางที่เป็นห้าร้อยวัตต์เป็นโครงปั๊มลูกค้าอัพเป็นแปดร้อยวัตต์โครงหล่อนะครับ นี่ลูกค้าอัพจากดอกปั๊มเป็นดอกโครงหล่อโครงหล่อก็จะได้เสียงกว้างนะครับแล้วก็เสียงที่หนักขึ้นนะครับนวลขึ้นนะครับผมส่วนเสียงโครงปั๊มก็อาจจะบางกว่านิดหน่อยนะครับแต่อัพแล้วดีกว่านะครับยังไงก็ดีกว่านะครับลูกค้าอัพทั้งหมดจบเซตนี้ไป เก้าหมื่นสี่พัน บาทนี่ผมแถมป้ายไฟด้วยนะ ใครสั่งชุดสี่คูณสี่ขึ้นไปนะครับจะได้ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้วยนะครับผมก็ ก็ติดไปใน rack สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับ อัพไปทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะครับ rack หนึ่งนะครับ mix สอง power สองตัวแล้วก็ดอกกลาง นะครับเบสยังไม่ได้อัพเนาะแต่ลูกค้าอยากจะอัพเบสอีกก็ได้แล้วแต่งบลูกค้าเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับเดี๋ยวเดินทางไปจัดส่งบ้านลูกค้าก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวไปชมบ้านลูกค้ากัน เบ็ดเสร็จสี่คูณสี่ชุดนี้จบ เก้าหมื่นสี่พัน บาทนะสำหรับ rack นี้ สวยๆเลย mix ใหญ่ๆนะครับผมเสียงไมค์เหมือนเดิมนะเพราะว่า เพราะว่าไมค์ตัวเดิมแล้วก็ mix มันเอฟเฟกต์มันเป็นตัวเดิมนะครับ ฟังเสียงไมค์อีกสักนิดหนึ่งนะครับผม เช็คเช็ค
เช็คเช็ค two check one two ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่นะครับผมระบบ mix ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเบอร์เดิมไมค์ก็ยังเป็นตัวเดิมเสียง ก็ที่ได้ขึ้นมาจะเป็นเสียงหนาของเสียงกลางนะครับที่ดีขึ้นมาจากชุดจากชุดแรกที่เป็นโครงปั๊มนะนี่เราอัพเป็นโครงหล่อให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมก็แล้วแต่งบลูกค้านะครับชุดแรกก็ใช้ได้แล้วนะแต่ชุดนี้ก็จะดังขึ้นเพราะ power วัตต์เยอะขึ้นแล้วก็ชุดนี้เราต้องแนะนำลูกค้าเพราะว่าต้องอัพ power ด้วยเพราะว่าเปลี่ยนจากดอกโครงปั๊มเป็นโครงหล่อนะพันสองอาจจะไม่ไหวต้องอัพเป็นโครงหล่อนะครับก็ต้องเป็นพันหกนะผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวหน้าบ้านลูกค้ากันนะครับผม
อ่ายังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์นิดนึง
เช็คเช็ค two check one two ทดสอบทดสอบสวัสดีครับนะผมก็ประมาณนี้ อ่าชุดนี้เดินทางไปส่งลูกค้าอ่า จอมบึงราชบุรีนะครับนครปฐมราชบุรีนะครับสมุทรสาครสุพรรณบุรีนะครับผมกรุงเทพนนทบุรีนะครับก็ชุดประมาณนี้นะครับเราไปส่งถึงที่นะครับผมประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้ด้วยนะครับผมก็ไปเดี๋ยวตามไปชมที่จอมบึงราชบุรีนะเดี๋ยวเดินทางกันวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้อยากได้ชุดไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม
พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอม
ครับก็ประมาณนี้นะครับจัดส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับจอมบึงราชบุรีนะครับผมสำหรับชุดนี้ก็ ลูกค้าก็อัพจาก แปดหมื่น นะครับผมก็มาจบ เก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม เก้าหมื่นสี่พัน ก็ได้ตามท้ายคลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นตู้เบสสิบแปดนะครับ สี่ใบนะครับกลางแหลมนะครับสิบห้าอัพเป็นโครงหล่อนะครับสี่ใบนะครับอัพ mix จากหกช่องเป็นสิบสองช่องนะครับผมอัพ power ขับกลางจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็อัพจากขับเบส สองพัน เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับอัพ rack ไม้นะครับเป็น rack มีเนียมแบบนี้ก็จบครบชุดยังไม่ข้ามแสนนะครับหรือใครจะมี หนึ่งแสน เราก็ยังจะมีการอัพดอกเบสได้อีกนะครับอัพดอกเบสให้แรงกว่านี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่งบลูกค้าของแต่ละท่านนะครับผมก็ประมาณนี้ วันนี้ก็มาจัดส่งกันเรียบร้อยนะครับจุดอินเตอร์นครปฐมนะผมก็ใครสนใจเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะชุดเล็กชุดใหญ่นะครับผมติดต่อได้เลยดนตรีเวทีนะครับรู้สึกว่าชุดนี้เราแถมหลายอย่างเนาะ
แถมโต๊ะไปหนึ่งชุดนะครับ โต๊ะนี้ปกติชุดละ หนึ่งพัน แล้วก็ป้ายไฟนะครับอันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมหรือใครจะโทรมาสั่งเราก่อนล่วงหน้าให้ออกแบบเป็นชื่อทีมงานนะครับอ่า ทีมงานมงคลซาวนะครับทีมงานทวัชชัยซาวทีมงานอะไรต่ออะไรแล้วก็ระบบเสียง Storm เราก็จะทำให้นะครับแต่ว่าต้องเป็นชุดที่ เราพอแถมให้ได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับจะชุดสี่คูณสี่ขึ้นไปอาจจะได้แถมทุกชุดนะครับแต่ถ้าจะเป็นชื่อทีมงานตัวเองนะครับอาจจะต้องสั่งล่วงหน้านะครับผมประมาณนี้แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะติดเป็นของร้านไปให้เลยนะเป็นป้ายไฟนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเบอร์โทรเนี่ยเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรลูกค้าได้ชื่อทีมงานลูกค้าได้นะครับผมแต่ว่า ต้องโทรกันมาสั่งล่วงหน้านะครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุดนี้นะครับลูกค้าก็ test แล้วฟังเสียงแล้วก็โอเคเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับบ้านลูกค้า มีเวทีมีโต๊ะมีทุกอย่างครบนะเดี๋ยวเราก็จะ test ใหม่ให้มาถ่ายหน่อยเด้อ กดอย่า
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสอง two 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 ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ two two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค two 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 ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบนะครับผมก็เรียบร้อยวันนี้แล้วก็มาจะส่งนะครับที่ อ่าจอมบึงนะครับราชบุรีสำหรับชุดสี่คูณสี่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะเอาของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะอ่ะเอาของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ แกไม่เป็นของแท้แกบอกว่าแกไม่ของแท้ฉันก็เลยต้องลงไปบอกแม่ขอตั้งสองร้อยให้มาแกแกยืนงงไปทำทรงไม่โคตรแน่วะแกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันนี่ฉันนั่นไม่ดูจะอัดเพลงมาพี่โต๊ะสามหมูฉันเมาอยู่ไหนสตูแกก็รู้ว่าผมไม่ของแท้เรื่องของเรื่องเมียผมไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบก็ต้องเอาเบิดแน่ถ้าผมไม่ได้เอาก็คงเสียดายแย่เอาของแท้ของแท้ในโคราชของแท้ในโคราชของแท้ เอาของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะเอาของแท้แท้วะ
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็เรียบร้อยรับตังค์กลับบ้านนะครับก็ลูกค้าไปดูกันที่หน้าร้านนะครับก่อนนะครับว่าเอาแบบนี้แบบนี้นะครับเราก็จัดตาม ตามใจลูกค้านะครับอัพอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วลูกค้าก็มัดจำมา นิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่เหลือเราก็มารับหน้างานแล้วก็เดี๋ยว ก็มาส่งถึงหน้าหน้างานเลยแล้วแล้วก็เดี๋ยวสอนลูกค้าใช้งานวิธีการใช้งานทุกอย่างนะผมก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจเครื่องเสียงนะครับชุดเล็กชุดใหญ่จะสองคูณสองก่อนก็ได้นะครับสองคูณสองอาจจะ ห้าหมื่น กว่าบาทอย่างที่ผมบอกไปนะครับแบบจัดเต็มนะแบบ power สองตัวคอร์สปลั๊กไฟ อี คิว อ่า อี คิว ยังไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผม ก็เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับอยากได้แปดคูณแปด หกคูณหกก็อัพขึ้นไปนะครับอัพขึ้นไปนะครับหกคูณหกอาจจะแสน กลางอ่ายังไม่ถึงแสนห้านะครับแปดคูณแปดอาจจะแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยลูกค้ามาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยลูกค้าก็ฟังเสียงจ่ายตังค์นะครับจบก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้ด้วยวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ